ถ้ายังหาอะไรกินไม่ได้วันคืนนี้เราคงต้องอดกัน นี่ เขานะ เห็นไหม ไปไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกินไหม นี่น่าจะเป็นปาล์มป่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้ไหม เคยเห็นเขาขุดไปกินหน่อกันอยู่ ดูที่จะมีสัตว์ป่าอะไรให้เรา ล่าได้บ้าง ไปดูกัน นี่จะน่าจะเป็นเส้นทางที่พรานป่าเขาใช้ ที่ผมเดินอยู่นี้คือ จะเลาะแนว ริมธาร ขึ้นไป เพื่อที่จะเราจะได้จับเส้นทางได้ เพื่อเวลาเราลงจะได้ไม่หลง ชันนะนี่นี่ชันมากเลย ต้องปีนเอา ดูดิ มีอะไรให้เรากินได้บ้างนะ ไป เราไปหาของกินกัน เดี๋ยวถ้าได้ของกินยังไงเดี๋ยวจะ เอามาให้ดู ไป